เอาละครับพี่น้องมื้อนี้มาล่องวาวอีกแล้วครับ เป็น ว่าวสองห้องนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร หรือเมตรยี่สิบครับ <laughs> เพิ่งจะเห็นแล้วไหมนี่คือการล่องสดๆร้อนๆครับเบิ่งสิรอดบ่ แล่นเร็วๆเลยเด้อ พุ่นครับพ่นแลนครับ ช่างดูกอ่อนคนเดิมครับนี่ เตรียมพร้อมแล้วเอาเด้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าตึงเสือกบ่ต้องเตืองย้อนไว้ ย้อนเสือก ไปเล่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาละ แม่ขึ้นบ่น้อวะ มันหน่อยไหมแข็งพร้อม อ๋อสิเอ้าดีๆถอยมาถอยมา ลมอ่อนเด้นี่ยามโซ เอ้า เอาขึ้นอยู่ ขึ้นเสยวะ เฮ้ยได้การนี่นี่ อยู่บ่เต้นอยู่บ่ แมง ได้เสียแข็งเนี่ย <laughs> ได้การไล่เลยไล่เลยจับเข้าจับเข้าคือเก่า แลนอยู่ยากละปีแข็ง ลมมันบด เสมอ เฮ้ยได้การนี่นี่ ได้การนี่นี่ เออ ของของเฟี้ยงหัวเสากระเทียมดอง จับเข้าเลยจับเข้าเลย ได้บ่เติ้นได้บ่ เป็นตะพานบ่ อ๋อสร้างดูกวันเซียนอยู่แล้ว <laughs> ตีลังกาแล้ว เออ เป็นไดเป็นได มันขึ้นอยู่ได้นั่น มันมาถึงล่มเลยวะ อ่ะ ล่มมีอยู่เด้แต่ว่ามันบ่เสมอ พัดพ่อ เอื้อยๆนี่ต้องเอาบักปีกอ่อนๆมาเลียน อ่ะ มึงก็ยังมึงสิไปเอื้อใส่เอื้อบุญ เอื้อใส่ ลมมันไปจังไดลมไปพุ่นไม่ไปเอื้อบุญไหม มันขึ้นอยู่ได้เนาะ ฮะ เอาไฟออกดู มานี่ ถ้ามันหนักก็เอาไฟออกแค่นั้น ระวังเสียระวังยางมันขาด น้อยๆเองนี่นี่ ร้อยยี่สิบ เสียสร้างดูก่อน
โอเรียนลง เมาหัวซักเลย
ไปแล้วสร้างดูก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว สิลองเบิ่งอีกเทื่อครับ เดี๋ยวสิแล่นเองมัน คือเก่า แต่คิดว่าน่าจะเด้ รอลม กลางคืน ใส่แล้วก็เสือก แม่มึงบาน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าผมมีคนถือกล่องให้พี่น้อง เอามันจังซี่ล่ะ เห็นมันเห็นอาการกันสดๆไปเลยว่าเฮ็ดแล้วไหมนี่มัน ลำบากซ้ำใด ยามสิแล่น เอา เอา ถึงเสือก โอ้ขึ้นอยู่เด้ อยู่เด้ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ โอ้ยบ่มีคนถือกล้อง มันบ่มีลม โอ้กกอยู่ค่ะ โอ้ <laughs> ใส่กกไม้ เกินเกิน มันบ่มีมือถือ โอ้ สร้างดูก่อน เรียบร้อยแล้ว เอาพ่อไปสักทีพี่น้องแก้อาการก่อน โอ้ มันเบาหัวได้น่ะนะมันหมุนจังสันน่ะ โอ้ย